สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนคู่ทุกคนเด้อจ้า สบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเท็นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาย่างเล่นกับร้านสาวร้านเคย
ไกลเติบ
ไกลเติบพี่น้องจ้า
เรื่องย่างเลยนี่ไกล
น้ำทีมด้วยบ่าวหมีจ้า เพราะว่าเพิ่นกินกระปุ้นสองมือแล้วเพิ่นว่าออกมาย่างออกกำลังกายดีกว่าเพิ่นว่า มันจะอืดจ้ะ ร้านสาวว่ามีอันห่านเฟออร่อยอร่อยนั่งเลยผ้าจัดไปขอบใจละลายร้านสาวสำหรับเฟอคนละถ้วยจ้ะ แซ่บพี่น้อง
คุ้มไหมคุ้ม
เข้าไปกดเบิ่งในคลิปน้องเลยหลานเลยเด้อ ส่องมาอย่างเงี้ยพี่น้อง สังเกตตาเฮาแบบว่าแซ่บ <laughs> โอ้ย เป็นอะไรพี่น้องคน วิวเนาะ ป้า มันโยนเกี้ยวพี่น้องพี่น้องมันโยนเกี้ยวถิ่มแล้วมันจะเอาวิวอันแบบว่า ไอ้ปะเฒ่าถ่ายรูปให้ว่าซั่น
พอท่าที่เป็นท่านั่งนั่งท่านี้ ท่าที่ก็มี
พี่น้องค่ะมาหามาแม่น้องเทนเด้ออย่ากลับแล้ว
เอาพะเทาทายเฮาแน่กล้องล้างเด้อเฮาสิเซลฟี่กระเป๋าใจจะบาทของโดนใจ
เฮ้อ เฮ้อ
ได้ครับพอถ่าย สวัสดีมุกดาหาร ฝั่งนั้นจะเป็นมุกดาหาร
มุกดาหารพี่น้องจ้า
เอาจะได้ว่าวิวได้เลย
โอ้
สังเกตหญ้าพี่น้องเขาเลยขึ้นหอดง่วงหอดคุ้ยเลยเนาะ
แต่จะให้มันมีวิวสวยๆแต่ว่าบ่รู้มาหนีมาหนีทำสิ
เอาเป็นช่างมันปุ๊บ
เออ
เป็นนี้ซื้อ
ฝั่งนั้นก็จะเป็นมุกดาหารพี่น้องจ้า มาอยู่ตั้งหาหกมือห้ากระสนองมาย่างมาเลยพี่น้อง ร้านซ้ายจะมาเบิ่งว่าซั่น สาวสวยเพิ่น
มันต้องเป็นไพ่ยืน ยืนน้องพี่ยืนไพ่เห็นหน้า แม่กินแล้วแม่เลือด
ได้โอกาสมาย่างเล่นมานี่
ห้ามเหยียบหน้าปรับสองแสน
ว่าว่าว่าห้าม
พี่น้องเอ้ยข้ามาเฮานี่ได้อพี่น้องจ๋า พอได้อยู่ทางมุกดาหารขามาแม่น้องเทนไปเล่นน้ำไม่ได้จ้า เรียกเบิ่งคือว่าใกล้ๆพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นวัด วัดยังเขาเอ้ยทางนั้นเอ้ยกินน้อย วัดภูสะเบาะ
วัดภูมโนรม
วัดภูมโนลมเพิ่นว่า เฮาบ่เคยไปดอกพี่น้องเอ้ย ฝั่งมุกดาหารเฮา
เขาสินั่งเซ็กซี่เซ็กซี่
อ๋อเป็นนางแม่นะบอกก่อน
เออนั่งเดี๋ยวเขาจะได้มุก
กระเจ้าห้ากระสั่งแล้วได้พี่น้องตะกี้ อ๋อข้ามาก็พอน้องเต้นน่ะขวมทาเฮือน้อยน่ะผู้ร้านสาว ปัสงายล้างตื้มกิ่งแล้วขลุ่มขลุ่มซะ <laughs> ตากล้องจัดให้หลานสาวะ
ข่าวเมื่อกี้แล้วไม่เป็นตากล้องมาเลย
อ่ะ โอ้ บ่าวมีไปตากล้องให้หลานสาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันมันต่อมาตะเวนแต่ว่า
บัดตอนออกมาหัวแดดออก
โอ้ยเอามือตามมาได้
ปิดยังมันเร่งมืดแล้ววะ
ไม่ใช่อย่างที่บอกก็แม่นแล้วได้เลยนะ
พระเจ้าสั่งใหม่กันเจือนพี่น้องเอ้ยมานี่โอ้ยงามเลย
บอกว่านะ ได้
แขวงสวรรณเขตเฮาเนาะ
อืมเยอะไรเฮ็ด ใช้ก่อนนะเราเข้าใจ
คือเสียงไอติมเฮ้ย
โอ้ย
แทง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 ว่าซั่นไอติมเฮา บ่บ่อิ่มแล้ว หาก็สิได้ยินเสียงไอติมเฮ้ยบ่ได้อยู่ สุรินทร์ตะเฮิงแล้วเด้เป็นปีละ เกือบฮอดปีแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นงอปีวะ
อืม ห้ากรกฎาคมครบรอบหนึ่งปีที่แม่น้องเทนมา
สวยจังเลยจะได้หัวฉันถึง
วิวก็สิบ่ค่อยไปได้พี่น้องมันแดดเนาะเอาเลย ตอนออกมาบ่มีแดดเอ้ย ตอนท่านออกมามันคือว่าห่มเนาะ
ต้องวิวยามแรงช่วง เว้นใจต้องเห็นนะมันเด็ก
แม่นอยู่แล้วเนาะ ว่าย่านลานซาเมื่อก่อนเว้ย แม่น้ำโขง ปลาไปให้ไปตึกแฮเฮ้ย มาแกงแรง
น้ำขึ้นเลย
น้ำขึ้นบ่
นี่เขาจะได้อะไปยืดนั่นนี่ยืดนั่น ยืดนั่นมันแห้ง ยืดนั่นแห้ง
นี่ก็คือมันจะเห็นทางนี้
เออไปยืดนั่นเนี่ยมันเห็นมุกล่างเลย
โอ้
ลูกไปอยากถ่ายใช่ไหม
มือกล้องพี่น้องก็มือกล้องเอ้า
จะได้ปะ
กูอยากได้กิ่งตกตะพังอยู่ใจเอ้ย <laughs>
มือมือกล้องเลย
เอามุมไหนเอามุมนี้บ่
นี่ให้ได้พุ่มนะนี่ ถ้าเคยผมก่อน
อืมเอาให้คุ้มเลย มันต้องเป็นมุมไอ้แบบ
จะลูกเพชรคนอยู่ว่าอยู่แต่ว่า
เอ็น
ต้องเป็นยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะมันต้องมาย่างเนาะ เดี๋ยวสักมื้อก็ใส่บ่มีผ้ามาย่างยามมื้อแลง
อันนี้ก็จะเป็น เรือโดยสาร มุกสวรรค์เป็นท่าเรือ
ท่าเรือพี่น้อง
ตรงคุณนะมันเป็นท่า
เรือเฮาตะกี้เลย
ท่าไทยลาว
ผู้ได้ขามเรือกับขามผู้ได้ขาม สะพานกับนั่งรถเนาะตะกี้นะ
อันเรือเฉพาะคนที่บ่มีพาสปอร์ต
แม่น
เป็นหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะ
แม่น
ถ้าพาสปอร์ตต้องไปผ่านตม
ตอนนั้นมันสิง่ายกว่านะเฮ้ย ห่วยผู้บ่าวน้อยบ่นั่นน่ะ <laughs> เอิ้น
มันสิแดดแต่ว่าอากาศมันดีดีเนี่ยมันมันเย็นลม
แม่น สังเกตท้องฟ้าพี่น้องก็ไล่เฮ็ดได้ไล่ป่าวะ หึ
เดี๋ยวมันจะหาสนุก
โอ้เขาเจ้าก็สินั่งเล่นตามห่มพี่น้องเอ้ย พี่น้องบัดแรกก็เขาเจ้าแบบว่าส่วงเฮือหรือว่าแข่งเรือกันเนาะ พนักไปพนักมัน เริ่มบ่ายๆเล็กน้อยก็เริ่มเริ่มมาเด้ค่ะมาเล่น กินนอนหลายมื้อแล้วออกกำลังกายซะมันอย่างประมาณสามกิโล ไปกลับหกกิโลซะ
ประมาณนั้น
อืม มุนจะไปนั่งตุกๆกลับเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยย่างไกลเกิน เด็กๆกำลังมาเล่นพี่น้องเอ้ย ที่ พวกที่เห็นวงในนี่บ่เฮ้ยนี่นะ
แม่น
ป้าเขาก็มาไกลเติบเนาะ
แม่น
เด็กน้อยพี่น้องเขาก็ย่างมาไกลเติบได้พ่อมเฮานี่นะ
เอาเราจะสู่ไว้บ่เรา จะสู่ไว้บ่เดี๋ยวไปนั่ง
มาวันนี้ อืมร้านสาวเขาเริ่มเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ลงไปลงมาเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
แยกเป็นจ้าพ่อ ปล่อยเลย
โอ้
เอามันลงไปแนมมา มันไหนลงมาน้ำข้างล่างกูเนี่ย เอาลงมาล่างมือว่า
อืม
ล่างลงมันง่าย
โอ้ บามีเป็นสัมผัสให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ได้ไปขึ้นมาเพิ่นสิได้หอบอยู่ดอก สั่นกะลิกจิกลิกจิกผู้
ลองลงน้ำ
อ่ะพาร้านเคยทั่วมื้อนี้อ่ะจัดไป
เขาก็ลอยน้ำคลองขามพังเลยเด้อ
อืม อืมจนขี้มีมมือเอ้ย
ได้ลงไปดูค่ะ
มันแดดอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามันล่มเนาะ
แม่นแดดจะต้อง
เด็กๆเขากำลังมาเล่นสนามเด็กๆเนาะขยันสิยามมาแรงเนาะ อืม สวย
อาหาร อาหารตา
<laughs> อีพี่น้องเอ้ย
อาหารหูอาหารตาพี่น้อง
กินยาสิยามมื้อแรงมันบ่
วาย ยังมาแรกยังมาเป็นอาหารอยู่พี่น้องอิ่มท้องอิ่มใจเลย
อี
ต้องหายมันลายเนาะช่วงนี้อาหารหูอาหารตา
โอ้ ร้านเคยกับปะเฒ่าไปลงไปเบิ่งลงไปล้างมือว่าซั่นเถาะ
อ่ะเด้อน้ำพ่อน้ำพ่อหาขึ้นมาฮอดหนึ่งสองสาม
ออกกำลังกายพี่น้องปีนกันนะ
จะบอกไว้นะ
โอ้ยแล้วมันสั้นสัน
ขนาดว่าไว้เนาะ
โอ้ย โอ้ย
ทัน
ประคัน เรื่องก่อนนะคันเดียวลอยเลย
เอาตอนทอดทางเวซะบ่ กินแล้วหมอกำลังกายโตย่างกลับ
หมดแล้วหมดแล้ว
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดพลังงานนะ
เริ่มเลยหนึ่ง แต่ว่าอยู่ที่สัญญาณดีได้ สัญญาณไทยกับมี
อืม
แต่ว่าขึ้น ไปในห้องบอลสัญญาณ
ผู้ว่าจะมาสวรรค์น้องเบียร์น่ะเนาะเอาอันไข่เขามาเปิดทำงาน
อืม
มันอยู่ไทยละ
ลงแล้ว
อยากออกกำลังกายต่อ
อืม จะไปหานั่นจะไปหาแยกนิดหน่อยเด้อเฮ้ย
เดี๋ยวยังโทรมาพี่น้อง
อืม
ฮัลโหล รถมาฮอดแล้ว
โอ้
นี่นะน้ำ
<laughs> เบาใจ
ข้าวกำลังอยู่ในนี่ขึ้นฮอดอะไรฮะก็ฮอดบอลชวนเล่นกำลังกาย
ไม่เห็นอะไรกัน
<laughs> เด็กหน่อยว่าก็ส่วนให้กำลังกาย
เอาดิว่ายิงนัก เอาไปเขาก็กันว่าบุกหลา
เอามาเก่ากล่องเดียวแต่ร้านไส้วะ
กันบ่
เฮ็ดดู
โอ้บะหมี่เพิ่น
พี่น้องนี่คือยังเนาะ
โอ้ยรอด
น้องซุย
บ่รอด
มา
เขา
บ่
เออ
ขี่ไป
รอดบ่รอดบ่รอด
เขาขี่ไปข้างหน้า
เออ
โอ้ย
โอ้ยมันไหวโว้ย
แต่บาทหนึ่งได้มีวางแขวออกที่เสือ ต้นกระงุนเด็กให้พัน กำลังเล็กฮักเกอร์
ไปลังเรียกฮักเด้อก็ โอ้ย
ก็วิ่งหัวแล้วกันเหตุอะไร
คือบ้ามาสามมาผู้หนึ่งอยู่แจน่ะ
ใส่ใจได้
มาทำนี้ออกไปใจอยู่ค่ะ หายหัวใจอยู่ยังไง
แขนไม่ได้ยังไม่ขาด
แดดออกเลยพี่น้องเอ้ยอย่ามันขาดว่าสั่น อืม
โอ้ย
เอออาบแดดไปพี่น้องเอ้ย
ตีเขาตีเขาโอ้ย
โอ้ เขาหอนแดดก็เขาห่มเลยเล็กหน่อย
ว่าอายเขาได้เห็นกับคือบ้านคือเมืองไปก่อน
เด็กน้อยมันยังกระเซลอยู่บ่
ยังอ่ะนะอย่าดมเหียสนั่นพันพื้นนะพู
เอา
ต้องมีน้ำก้อนนะ
ถึงจะแดดแต่ก็มีลมแรงเด้อ ยามมาแรงเนาะแสงแดดมันต่อกันน่ะน้ำ
ส่วนนี้น้ำมันขึ้นน้ำ
น้ำขึ้นบ่
พยายามแรงน้ำมันใส
ฝนตก มีไงเงินโทรตามเลยพี่น้องสองแถวสิมาหับแล้วว่าซั่นโพด
เนี่ยมันสุด
อืม
ยังเฮ็ดไม่
อืมยา บ่าวมีเนี่ยพาพาลูกหลานพาทั่วคู่มือเลย อืม ลูกอยากลูกหลานมาเยี่ยมทำแม่ประกาศซ้ายเด้
หมดตัวอย่างเดียว
ทั่วอย่างเดียวจ้ะ
อย่างเดียวก็คือ
จะว่าขั้นนั้นไปจักซุยกำลังแล่นแล่นแล่นนะ อืม เงยยังใส่เฮ้ย
เรือลากไส้นี่นะ
อืม
เวลานั่นเราจะมวยนอนนั่นเรือ มิดน้ำเลย โอ้ ตามมาทม
พี่น้องจ้ามาฮอนนี่ก็ล่าเด้อจ้าน้องซุยสิเมื่อละจ้าอยู่ดีแม่งเบิดสักครู่สักคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี